ครับสวัสดีครับวันนี้ผมสำเริงผู้ผลนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สวนทุเรียนอำเภอละอุ่นจังหวัดระนองนะครับอ่าก่อนอื่นก็พบเจ้าของสวนก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ่าพี่ทักษ์สวัสดีครับทักษ์แนะนำตัวให้กับ
ครับ อ่า
ในกล้องหน่อย
ผมชื่อกฤษดานามสกุลย่องแก้วชื่อเล่นว่าพี่คัก
อ่าพี่ทักษ์อ่าพี่ทักษ์ปลูกทุเรียน
อ่า
ในในในสวนนี้มีประมาณกี่ต้นเนี่ย
ก็ประมาณ เกือบสี่ร้อยต้น
โอ้สี่ร้อยต้นนะฮะทุเรียนที่เราเห็นนี่คืออายุประมาณกี่ปีครับเนี่ย
ครับผม นี่ก็ประมาณอายุสิบปี
อ๋อสิบปีอ่าช่วงนี้ก็จะหลายหลายๆพื้นที่นะที่ผมไปดูแปลงมาคือส่วนใหญ่ดอกจะร่วง แล้วก็ไม่ค่อยติดดอกก็เลย วันนี้ได้มาเยี่ยมสวนก็เลยอยากจะให้พี่ทักษ์แนะนำนิดนึงว่ามีการดูแลยังไงทำให้อ่าทุเรียนสวนเราติดดอกทุกต้นเลย
อ่า ก็พอดีที่ได้รู้จักกับน้องไก่
อ่าครับ
อ่าน้องไก่ก็ เป็นตัวแทนของ ยูนิไลฟ์ขายของเนาะ
ครับครับ
อ่าพี่ก็เลย น้องก็แนะนำให้
ครับ
ให้ให้พี่ลองมามาทดลองใช้
ครับ
พี่ก็ใช้มาก็ประมาณช่วงทำใบ
ทำใบอ่าทำใบก็ดูแลทำใบด้วยนะ
อ่า ทำใบด้วยอยากอยากอยากทำใบแล้วก็มาน้องก็แนะนำจำพวกอาหารสะสม
อ่า อ๋อสะสมอ่าชุดสะสมนี่พี่พี่ทักษ์ฉีดไปกี่เที่ยวครับเนี่ย
ก็ฉีดประมาณ ชุดสะสมก็สามสี่รอบแหละ
อ๋อสามสี่รอบแล้วอ่าพอสามสี่รอบก็จะใช้อ่าชุด
อ่าอ่าสามสี่รอบ เปิดตาดอก
อ่าแล้วก็นี่เปิดตาดอกไปแล้วด้วยนะครับ
อ่าเปิดเปิดครั้งหนึ่งแล้วนี่เนี่ย
ครับ ส่วนปุ๋ยทางดินล่ะพี่ทักษ์ใช้อะไรมั่ง
ของยูนิไลฟ์
ครับ
ก่อนสะสมไอ้ก่อนเอาดอก
สูตรสีอะไร
สีจอบสีเหลืองอ่ะ
อ๋อสอบสีเหลืองอ่าเซเว่นก็เป็นสูตรเก้าเก้ายี่สิบเก้านะนะ
เก้าเก้ายี่สิบเก้า
ก็สะสมก่อนที่จะเปิดตาดอกนะครับ
หน้าก่อนก่อนเปิดตาดอก
นะ อันนี้ก็คือดอกที่ออกมานี่คือประทับใจแล้ว
พอแล้ว
อ่าประทับใจแล้วสำหรับวันนี้ผมกับพี่ทักษ์ก็ขอตัวไปก่อนไว้โอกาสหน้าเรามาพบกันที่สวนนี้อีกนะครับขอบคุณมากครับพี่ทักษ์
ครับผม สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ